ได้แต่ถามตัวเองว่าฉันท้องแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึก มหัศจรรย์พอสมควรกับเรื่องนี้ เพื่อนของมิวแนะนำมานะคะ ก็เราก็หาข้อมูลเกี่ยวกับการทำกระบวนการทั้ง ICSI ทั้ง IUI มาพอสมควร แต่ว่าเราก็ตัดสินใจเลือกที่นี่ เพราะว่าเพื่อนทำที่นี่ทั้งสองคนค่ะ ก็มีความมั่นใจพอสมควรค่ะ เพราะว่าเพื่อนทั้งสองคนก็ประสบความสำเร็จที่นี่เหมือนกัน แล้วเราก็ เห็นสถานที่เห็นบุคลากร เห็นคุณหมอพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนมีความน่ารักเอาใจใส่ เราก็เลยมั่นใจว่าที่นี่ต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่นี่ค่ะ
ก็ดีมากครับนะฮะก็รู้สึกว่าบุคลากรน่ารักนะครับเอาใจใส่ตลอดเวลาเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่มาคุยเรื่องแพ็กเกจต่างๆนะครับจนมาถึงวันนี้ก็ใกล้ๆที่จะสมบูรณ์แบบก็ยังน่ารักตอนนี้ก็ contact ตลอด นะครับมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอด
วันแรกที่ย้ายตัวอ่อน เราก็ตอนมาก็ตัวเปล่า ทีนี้พอย้ายเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคุณแม่แล้วเหรอ <laughs> ลูกเข้ามาอยู่ในท้องเราแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เราก็รู้สึกว่ายังงงๆทั้งตื่นเต้นมันเป็นอารมณ์ที่แบบ หลากหลายความรู้สึกอยู่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงทั้งไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว ปกติเราจะเป็นคนที่แบบคล่องตัวนิดนึงแต่ทีนี้ต้องเตือนตัวเองว่าเฮ้ยเรามีลูกอยู่ข้างในแล้วนะอะไรเงี้ย
ก็ฝากสำหรับผู้ที่กำลังอยากจะมีบุตรแล้วก็อาจจะมีปัญหาที่จะมีบุตรยากนะครับผมในฐานะที่มีประสบการณ์ตอนนี้นะครับก็แนะนำที่ดีคลินิกนะฮะก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจทางเทคโนโลยีแล้วก็คุณหมอนะครับสตาฟต่างๆก็เป็นมืออาชีพแล้วก็มีความมั่นใจว่ามีโอกาสสูงนะครับเพราะว่าตอนแรกๆก็กลัวอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ตัดสินใจมานะครับก็ประสบความสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมีน้องๆน่ารักน่ารักแล้วก็สบายใจได้ว่าน้องๆจะโตได้เต็มที่แล้วก็สมประกอบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์แบบก็เชิญที่ดีนะครับผม
ฝากบอกคุณแม่ทุกคนนะคะที่ จะเริ่มทำกระบวนการ ICSI หรือ IUI เราก็อยากจะแนะนำที่ Deep and Harmony Care นะคะหนึ่งเลยคือการเอาใจใส่ของทางคลินิก แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน คุณหมอทุกคนให้คำปรึกษาและคำแนะนำที่ดีมาก ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการหมด ไม่ได้มีการบีบรัดเร่งรัดหรืออะไร ขอให้คุณแม่แค่มีใจที่พร้อมเนาะมีจิตใจที่พร้อมปล่อยวางให้สบายใจ พร้อมเมื่อไหร่ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่คลินิกได้เลยค่ะ